วันนี้มีหมูกระทะ ชิมกันนะครับ เดี๋ยวจะออกไปกินแบบจับๆกินหมูกระทะ กลางทุ่งนา ของไฟเมฆะฉบับนี้นะครับ น้ำจิ้มพร้อมผักพร้อม ไฟกำลังร้อนออกไปก่อนนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน ใส่ผัก ใส่มัน แซ่บ กำลังไหม้เสียงกำลังฟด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  เรือเอียงหน่อยไม่เป็นไร อร่อยถูกใจอยู่แล้ว นะครับ นี่นะฮะ
ไม่ได้บ่นบอกว่าอะไร
จะกินหมูกระทะก็บ่น กินไส้แม่ง กินกลางน้ำนี่จะตามมาบ่นอีกไหม นะ กูอยากกินแล้วก็ไม่ได้กิน นี่มึงตามมาบ่นกูดิ นี่ เนี่ยชิวๆคนเดียวเลย
ได้เล่นด้วยไหม
คือกินปกติไม่ได้ ธรรมดาโลกไม่จำ
ใส่ถุงก็ได้
หนีเมีย
ใส่กล่องพลาสติกก็ได้กล่อง
โอ
มันยิ่งเริ่ม้กินมันยิ่งลอยเข้าปากอ่ะ
อาการหนักแล้ว อาการมันเป็นยังไง
อาการมันน่าจะหลอนน่ะมันน่าไปแดกหมูกระทะบนเรือบ้าเขาบอกคุณ สมองสมองหมดแล้วดูดิ
เออใช่ไหมคือคนธรรมดาเขาไม่ทำ
ไม่ทำ มันเพี้ยนแบบผมอ่ะ ดูดิดูดิโอ้ตายแล้ว
อีกฝนต่ออีก จะตก <laughs> ไปดีกว่าไปกลางน้ำแม่งเลย
A few moments later.
อ่ะไปอ่ะ
เรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ย เอาประสานหมูกระทะ
พี่เลนอ่ะเขาให้กินบนบกเพื่อไปกินในน้ำ
เซ็งเลย เดี๋ยวไปกินต่อเรา
โอเคโอเคได้
น้ำจิ้มกูก็แตกแล้ว เอาประสาน จบทุกอย่าง
เอาภาษาเรื่องหมูกระทะบนเรือ
โอเคครับเอาประสานครับเซ็งเลย
กินหมูกระทะเสร็จแล้ว
ครับ
เอาเรือลงไปกิน เราเรือขึ้นบก
ครับเสร็จแล้ว
แล้วก็ลากต่อ
ลากต่อ
โอ้กินธรรมดาก็ไม่ได้อะเนาะ
ไม่ได้ลงไปจับ
ตรงให้จำ